เขาจะทำเหมือนกิจกรรมนิดเดียวไม่นาน ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา เราก็เลยอนุญาต เพราะว่าเห็นเป็นประโยชน์แก่สามเณรที่จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ
จากกรณีเพจดังโพสต์วิจารณ์และถามว่าเหมาะสมหรือไม่เอาวิทยากรชาวต่างชาติมาสอนภาษา แต่แอบแฝงเผยแผ่ศาสนาแก่สามเณรนักเรียน โดยมีคลิปชาวต่างชาติกำลังสอนภาษาให้กับสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาวัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง และยังมีโพสต์ของชาวต่างชาติในสื่อออนไลน์ที่สอนภาษา แต่แอบแฝงการสอนศาสนาไปด้วย
I rebuke every sickness to go.
เราขอสั่งความเจ็บป่วยออกไป
I rebuke every pain to leave right now.
เราขอสั่งทุกความเจ็บป่วยออกไปเดี๋ยวนี้
ล่าสุดวันที่ 23 กันยายน ผู้สื่อข่าวไปที่วัดท่าโขลง เพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับพระปลัดสราวุธ ฐานวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าโขลง
ก็จริงๆเขาจะมีกลุ่มคนประมาณ4-5 คนเข้ามา ขอทำกิจกรรมประมาณคล้ายๆเหมือน English Camp ทีนี้ อาตมาตอนแรกก็ไม่ได้อนุญาตเท่าไหร่ เพราะว่าคือด้วยความว่ารบกวนเวลาเรียนของเณรทีนี้เขาก็ตื้ออยู่ประมาณว่าจะลดเวลามาให้ แล้วก็แจ้งจุดประสงค์ว่าเขาจะทำเหมือนกิจกรรมนิดเดียวไม่นาน ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา เราก็เลยอนุญาต เพราะว่าเห็นเป็นประโยชน์แก่สามเณรที่จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษณตอนนั้นนะ ครับประมาณนี้ที่แจ้งเข้ามา ครับแต่พออาตมาได้รู้เรื่องว่า เขามาสอนศาสนาเกี่ยวกับนี้ปุ๊บ จบแล้วอาตมาก็ห้ามแล้วก็คือให้กลับแล้วก็คือมันเหมือนว่าไล่กลับแบบประมาณนั้นแหละครับ ทีนี้เราก็เลยมาบอกเณรอีกทีว่าเขาก็แค่มา เหมือนทำความเข้าใจกันเณรนะเนาะว่าเขามาทำ มาเหมือนเผยแพร่ศาสนา ทีนี้เราก็เลยว่าให้รับรู้รับทราบไปเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ถือปฏิบัติ ทีนี้เราก็ไม่รู้อย่างที่บอกอาตมาก็คือไม่รู้ว่าเขาจะมาล่วงล้ำขนาดนี้ ในการมาเผยแพร่ศาสนาของเขาในกับของเรา ขนาดนั้นเอง
แล้วเบื้องต้นใครเป็นคนไปโพสต์ครับหลวงพี่
เบื้องต้นเลยนะครับ
ใครเป็นคนไปโพสต์
ใครโพสต์ ทางโพสต์เนี่ยทางเป็นทางเขาที่คนเป็นโพสต์เราไม่ได้โพสต์เลย ทางเขาเป็นคนคนที่อยู่ในคลิปนะเขาเป็นคนโพสต์เอง ทีนี้อาตมาก็คือตอนแรกก็คุยไปกับทางติดต่อแหละติดต่อไม่ได้
แล้วหลังเกิดเรื่องเนี่ยหลวงพี่ทางวัดได้มีพระผู้ใหญ่มา
ติดต่อ
ตักเตือนหรือเราทำเรื่องไป
มี ท่านก็แจ้งมาท่านบอกว่าทางท่านก็สอบถามว่าเรื่องมาเป็นมาอย่างไรเราก็ทำเรื่องชี้แจงท่านไปตามความเป็นจริง ก็คือทำเรื่องชี้แจงไปตามเจ้าคณะระดับปกครองเลยเพราะว่าที่วัดมันเป็นทั้งสองส่วนนะเนาะเป็นครั้งของโรงเรียนปริยัติธรรมแล้วก็ทางวัดด้วยทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมก็แจ้งไปทางเขตการศึกษาที่สังกัดอยู่ก็แจ้งไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้พูดถึงเรื่องของศาสนาเลย พูดถึงแต่ว่าจะมาทำกิจกรรมเหมือนคล้ายๆว่า เหมือนคล้ายๆเหมือนแนะนำแหละ ว่าจะมีภาษาอังกฤษเข้ามาอย่างเงี้ยประมาณนี้เฉยๆทำกิจกรรมเพราะเขาก็มีโปรชัวร์ของเขาให้ดู แต่เขาก็ไม่ได้ให้โปรชัวร์นั้นไว้เพราะในโปรชัวร์ที่อาทิตย์ที่อาตมาเห็นมีรูปสามเณรด้วยอาตมาก็เห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วกันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เลยเห็นสมควรเห็นประโยชน์แก่เณรเฉยๆตอนนั้น มาแจกหนังสือสุดท้ายด้วยนะครับไม่ได้แจกก่อนด้วย ถ้าแจกก่อนเราก็จะรู้แต่แรก ทำกิจกรรมเสร็จแล้วถึงได้แจก
คือความหวังดีของพระเนี่ยท่านก็รู้เท่าไม่ถึงการ เพราะท่านก็หวังว่าไอ้ภาษาอังกฤษก็ English Camp อะไรประมาณเนี้ยคือท่านก็อยากจะให้เด็กของตัวเองอ่ะก็มีเรื่องของทักษะของการพัฒนาในเรื่องภาษา แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีไอ้เรื่องของนี้สอดแทรกเข้ามา ก็เรียกกันมาเป็นเรื่องของเหตุการณ์รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยถือว่าเอาเก็บไว้เป็นประสบการณ์ครั้งแรก แล้วก็ต่อไปเราก็จะได้มาปรับปรุงแก้ไข ทางเราก็เลยทำหนังสือชี้แจงไปถึงคณะผู้ปกครองทางเจ้าคณะจังหวัด เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านก็รับรู้รับทราบว่าเหมือนแล้วก็ ทำนองว่าก็ขอโทษท่านที่ว่าเรา ผิดพลาดไปหน่อยเพราะเราก็ไม่คิดว่ามันจะมี แต่ถ้าพูดถึงในแง่ดีก็คือมันก็จะเป็นบทเรียนให้กับสถานที่อื่นๆ ที่เวลาใครเข้ามาเนี่ยท่านเราก็จะได้ตรวจสอบเขาให้ละเอียดขึ้น นะเขาเรียกว่าในความที่ว่าเราคาดไม่ถึงกันนะโยมนะมันคาดไม่ถึงกัน แต่ว่าก็ที่ก็แก้ไขละท่านก็รับปากว่าท่านจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้ว
ตอนเขามาเขา มาเล่าเกี่ยวกับตอนแรกเขาถามมาว่าจะให้เล่าหรือว่าจะให้ถาม แล้วทีนี้พวกผมไม่รู้จะเอาอะไรผมก็เลยให้เขาเล่าแล้วทีนี้เขาเล่าเกี่ยวกับพวกเรื่องนิทาน แล้วพอทีนี้เขาเล่านิทานไปเล่านิทานมาเกี่ยวกับเด็กเอาไม้ไปตีนกแล้วทีนี้เขาก็เล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูครับ ประมาณนั้นแล้วก็ มีเรียก สามเณรครับมีเรียกสามเณรถามว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้แล้วก็ มีให้ทำตามที่เขาบอกแล้วก็ มี คือให้ทำตามที่เขาบอกแล้วก็คือเรียกออกไปถามว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงหลังจากที่ทำแล้วที่เขาบอกแล้วทีนี้เขาก็เรียกเณรออกมาองค์นึงแล้วเขาก็ถาม แล้วก็มีเดินเข้าไปหาสามเณรอีกองค์นึงที่นั่งอยู่ แล้วทีนี้พอ ถามเสร็จอะไรเสร็จเขาก็แจกหนังสือ แล้วก็ ถามว่ามีใครอยากได้ลายเซ็นไหมตอนแรกเณรก็ตอนแรกก็ไม่ได้รู้กันแล้วพอทีนี้เห็นเขายืนดูก็เลยให้เข้าแถวแล้วก็ลุกเข้าไปขอลายเซ็นเขาประมาณนั้น
ก็แจกหนังสืออะไร
หนังสือเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาของเขาครับพระเยซูครับ
แล้วเขาได้ชวนเราเข้าศาสนาไหมครับเณร
ไม่ได้ชวนครับมีแต่แค่ว่าอะไรบอกว่าพวกผมเป็น ทายาทอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ประมาณนั้น
เขาพูดภาษาอะไรภาษาเราหรือไม่
มันจะมีคนพูดภาษาอังกฤษครับแล้วก็มีคนไทยแปล คนไทยแปลเป็นภาษาไทย
เข้าใจไหมครับ
ก็ภาษาอังกฤษผมก็ไม่เข้าใจแล้วเขาแปลเป็นภาษาไทยพวกผมก็ไม่ได้ฟังแล้วมันยังไงไม่รู้ ครับไม่ค่อยได้ตั้งใจฟังเท่าไหร่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ